นายมาวินเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อแม่ พ่อแม่ก็ตามใจมาตลอด ฐานะครอบครัวของมาวินเป็นคนที่มีฐานะดี ต่อมามาวินก็ไปชอบพอกับนางกุ้ง พ่อแม่ก็รีบไปขอให้ ตั้งแต่เล็กจนโตมาวินเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ แต่พอแต่งงานกับนางกุ้งแล้ว พานางกุ้งเข้ามาอยู่ในบ้าน นางกุ้งก็ไม่ชอบพ่อผัวแม่ผัว เพราะว่าพ่อผัวแก่มาก ตอนที่มาได้กับแม่ผัวก็อายุ40กว่าแล้ว เป็นพ่อม่ายไม่มีลูก ส่วนแม่ผัวก็เป็นสาวแก่ ก็เลยมีลูกเป็นมาวินเพียงคนเดียว นางกุ้งลูกสะใภ้เป็นคนคอยหุงหาข้าวปลาอาหาร แต่แยกสำรับให้กับพ่อผัวแม่ผัวให้กินอีกที่หนึ่ง ส่วนนางกุ้งกับนายมาวินกินกันที่โต๊ะอาหาร พ่อก็เคยถามมาวินว่า บ้านก็บ้านพ่อทุกอย่างพ่อสร้างมากับมือ แล้วทำไมไม่ให้พ่อนั่งร่วมโต๊ะอาหารด้วย ทำไมนั่งกินอาหารด้วยกันไม่ได้ แม่เขาน้อยใจรู้ไหม มาวินก็บอกว่า กุ้งเขาจัดโต๊ะให้ใหม่แล้วนี่พ่อ ถึงมันจะเล็กก็นั่งกันแค่2คนก็น่าจะพอ แล้วอยู่ใกล้ๆกับห้องนอนพ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องเดินไกล พ่อก็เลยไม่พูดอะไรต่อ สมบัติที่พ่อแม่สร้างมาตอนนี้ก็ตกเป็นของมาวิน เพราะว่าพ่อแม่ก็แก่มากแล้ว แม่ก็เดินไม่ค่อยไหว ปวดเข่า พ่อก็หูตาไม่ค่อยดี แต่ทั้งคู่ก็ยังอยากจะไปทำบุญ แม่อยากใส่บาตรไปวัดอย่างเคย แต่กุ้งก็บอกว่า พ่อแม่ทำบุญมาทั้งชีวิตยังไม่พออีกเหรอ ตอนนี้แก่มากไปไหนมาไหนก็ต้องใช้ไม้เท้าไป ไม่จำเป็นหรอกบุญบาปเป็นยังไงพ่อกับแม่เคยเห็นเหรอ พ่อผัวกับแม่ผัวก็อึ้งที่ลูกสะใภ้พูดแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ไปวัดหรือใส่บาตรอีกเลย พ่อพูดกับมาวินว่า เมื่อก่อนก็ชอบทำบุญนี่ พาพ่อพาแม่ไปทำบุญ เดี๋ยวเนี้ยทำไมถึงได้เปลี่ยนไปมาก มาวินก็บอกว่า เพิ่งจะคิดได้ว่าเวลาทำบุญน่ะมันเสียเปล่า แล้วพอไปทำคนหัวเหน่งพวกนั้นน่ะนะ ก็กินดีอยู่ดีหน้าตาสดใส มีคนประเคนอาหารให้ งานการก็ไม่ต้องทำ กินกับของดีๆไม่ต้องดิ้นรนอะไร พระบางรูปก็ชั่วช้ามั่วสีกาแอบกินเหล้าเล่นหวย มันไม่น่าจะเอาอะไรไปให้กินหรอก บางรูปก็เห็นแก่เงิน แม่ก็บอกว่า อย่าไปเหมาหมดสิลูก วัดที่เราทำบุญเนี่ยเขาก็ปฏิบัติดีมาตลอดนะ มาวินก็บอกว่า ไม่จริงหรอกไอ้ที่ว่าดีๆน่ะ เห็นอยากจะได้เงินสร้างโน่นสร้างนี่สร้างวัด วัดใหญ่โตอยู่แล้วก็ยังจะหาเรื่องทุบโน่นสร้างนี่อยู่ตลอด ไอ้ที่เรามีกินทุกวันเนี่ยนะก็เพราะทำไร่องุ่น แล้วยิ่งตอนเนี้ยกุ้งก็ออกดอกเงินกู้ เดือนเดือนนึงเรารับเงินมากมาย ผมเนี่ยเพิ่งจะตาสว่างตอนที่มาอยู่กับกุ้งนี่แหละ แม่ก็บอกว่า เรานับถือศาสนาพุทธนะไม่ใช่ศาสนาอื่นลูกก็จะได้ไม่ต้องทำบุญทำทานการเจริญได้เราต้องรู้จักทำบุญนะลูกเวรกรรมมีจริงนะ มาวินก็บอกว่า พอเถอะแม่พอเถอะผมไม่งมงายแล้วพระเป็นใครก็ไม่รู้ต้องไปหมอบไปกราบยิ่งกว่าพ่อแม่ผมไม่เอาแล้วเสียดายเงินเสียดายเวลา แม่ก็หน้าถอดสีนางกุ้งก็รีบเรียกผัวให้ไปดูคนงานตัดองุ่น อย่ามัวเสียเวลาคุยเรื่องทำบุญอยู่เลยพี่ไร้สาระเรื่องพระเรื่องเจ้าเนี่ยแม่อย่ามาพูดพ่อด้วยทุกวันนี้ที่เรามีงานมีเงินใช้เนี่ยก็เพราะทำมาหากินพระเจ้าเขาจะเอาเงินมาให้กินไหม อยู่ต่อมาก็มีลูกจ้างครอบครัวหนึ่งขับรถพ่วงหรือว่ารถซาเล้งพ่วงข้างรับจ้างส่งองุ่นที่ตลาดปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุถูกรถชนตายทั้งผัวทั้งเมียทิ้งลูกอายุ10ขวบกับ8ขวบอยู่ที่โรงเรียนวัดฐานะยากจนพ่อแม่ของมาวินรู้เรื่องก็ขอเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้ นางกุ้งไม่พอใจแต่รู้ว่าถึงขั้นตายก็เลยตามใจพ่อแม่เมื่อเห็นลูกชายลูกสาวของลูกจ้างก็เกิดความเมตตาพ่อกับแม่ก็เลยขอเอามาอุปการะส่งเสียให้เรียนลูกสาวคนโตชื่อเกตลูกชายชื่อก้องกุ้งก็บอกว่าเจ้าเกตมันโตใช้งานได้แล้วไม่ต้องเรียนหรอกให้อยู่ซักผ้าแล้วก็ถูบ้านพ่อผัวก็คัดค้านบอกว่าเด็กมันสมควรจะได้เรียนต่อก็เกิดทะเลาะถกเถียงกัน มาวินก็เข้าข้างเมียบอกว่ามีข้าวให้กินครบ3มื้อก็บุญแล้วไม่ต้องเรียนมากหรอกเลี้ยงไว้ใช้งานดีกว่า แม่ก็บอกว่า เราเลี้ยงเขาเอาบุญนะลูกไม่ได้เอาเขามาเป็นคนใช้ให้เขาได้เรียนเถอะเงินทองเราก็มีมากมายแค่เรียนโรงเรียนวัดเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองอะไรนักหนา กุ้งก็บอกว่า งั้นกลับจากโรงเรียนมาเนี่ยก็ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านก็แล้วกันนะ พ่อกับแม่ผัวก็มีความเมตตาปราณีต่อเด็กให้กินข้าวร่วมโต๊ะแต่นางกุ้งก็บอกให้เด็กๆไปกินในครัวแล้วก็ล้างถ้วยล้างชามด้วย มื้อเช้าก่อนจะไปโรงเรียนก็ไม่เคยได้กินเพราะว่านางกุ้งตื่นสายไม่เคยจะหุงข้าวหุงอาหารให้ทันก่อนไปโรงเรียน ก็จะได้กินแค่มื้อเย็นพ่อผัวก็เลยแอบให้เงินค่าขนมเด็กๆไม่ให้นางกุ้งเห็นกลัวว่าจะยึดค่าขนมแต่ปรากฏว่านางกุ้งก็เห็นเข้าจนได้เลยไปดักรอที่หน้าบ้าน นี่ไอ้เกดไอ้ก้องเอ็งได้ค่าขนมไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ไหนเอามาดูเซ เกดก็รวบเงินในกระเป๋ากระโปรงที่ใช้ยางมัดไว้เอามาให้ดูเป็นเหรียญ5 บาทก้องก็เอามาให้ดูเหมือนกันนางกุ้งก็บอกว่าตั้ง5 บาทมันมากไปแล้วนะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามละ50 สตางค์ขนมห่อละสลึงแต่ละวันเองจะกินหมดหรอ เกดก็บอกว่า หนูกินแค่วันละบาทที่เหลือก็หยอดกระปุกเก็บไว้จ้า กุ้งบอก2 คนเหลือ 7-8 บาททุกวันอย่างกับลูกมหาเศรษฐีเลยนะเอาเงินมานี่แล้วเอาไปแค่คนละบาทก็พอ กุ้งพูดพร้อมเอานิ้วจิ้มหน้าผากเด็กทั้งสองคนทุกอย่างก็ไม่รอดพ้นสายตาพ่อผัวอยู่ดีแกรู้สึกหดหู่ที่ลูกสะใภ้เป็นคนแบบนี้ เกดกับน้องก็ช่วยกันทำงานบ้านแล้วถึงทำการบ้านแล้วกินข้าวอาบน้ำเตรียมเข้านอน ก่อนเข้านอนกุ้งก็จะเรียกเกดให้นวดเท้าให้ทุกคืน วันหยุดเด็กทั้งสองก็ช่วยกันทำงานบ้านแล้วก็ต้องออกไปถอนหญ้าในไร่องุ่นด้วยไม่มีเวลาไปเล่นแบบเด็กคนอื่นๆพ่อผัวแม่ผัวก็อดสงสารไม่ได้ขอร้องให้มาวินซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียนใหม่ให้กับเด็กทั้งสอง วันหนึ่งกุ้งก็เรียกเด็กทั้งสองมาดูเสื้อผ้าที่ซักให้มาวินบอกว่าคราบที่แขนเสื้อยังติดอยู่ซักไม่สะอาดเสร็จแล้วก็ตบหน้าเด็กทั้งสองคนไปคนละทีแล้วก็ให้ไปซักใหม่มันก็ยังซักไม่ออกอยู่ดีนางกุ้งยังเขกหัวแล้วตบตีเกตจนฉี่ราด มาวินก็บอกว่าเสื้อคงโดนยางผลไม้ไม่รู้ตัวก็เลยซักไม่ออก ก้องก็วิ่งมาดูพี่สาวที่ยังร้องไห้ นางกุ้งเห็นเกตฉี่ราดก็ยิ่งโมโหจิกผมตบไม่ยั้งเลยทีเดียวแม่ผัวพ่อผัวก็ร้องห้ามบอกให้เกดไปอาบน้ำแล้วให้ก้องไปหาผ้ามาเช็ดฉี่พี่สาวซะ กุ้งหันไปเห็นก้องกำลังยืนจ้องหน้าตัวก็ถีบจนหน้าหงายมองอะไรเด็กเวร มึงอาฆาตกูแต่เล็กเลยเหรอเลี้ยงต่อไปไม่ได้แล้วมั้งมึงโตมึงก็จะฆ่ากูแน่นอน มาวินก็บอกพอเถอะเด็กมันเจ็บมากแล้วพ่อผัวก็บอกให้นางกุ้งอย่าไปทารุณกับเด็กมากนักเลยกุ้งหันมาตวาดใส่พ่อผัวหยุดไปเลยพ่อ พ่อน่ะคอยให้ท้ายแบบนี้ไงมันถึงได้ใจลูกหลานก็ไม่ใช่หรือว่าพ่อแอบไปได้กับแม่มันตอนไหนถึงเข้าข้างมันนักหนาเนี่ย พ่อก็บอกอ้าวไอ้กุ้งทำไมพูดลามปามขนาดนี้นี่พ่อหัวงอกแล้วนะ หัวงอกแล้วยังไงพ่อคอยจะคิดแต่เรื่องไร้สาระคอยช่วยคนนู้นคนนี้นี่ถ้าฉันไม่ควบคุมละมีหวังพวกเราหมดตัวไปนานแล้ว มาวินเห็นว่าจะไปกันใหญ่เลยบอกพ่อให้ไปนอนพาแม่ไปด้วยสองผู้เฒ่าก็ทรุดนั่งลงอย่างอ่อนใจ เออพ่อนี่เราเอาเด็กมาอุปการะสงสัยมันจะได้บาปมากกว่านะได้บุญนะพ่อนะ พ่อก็บอกว่าสะใภ้ของเราอะหน้าตามันก็สวยงามแต่ทำไมจิตใจมันโหดร้ายใจดำขนาดนี้ลูกเราก็พลอยเป็นไปตามเมียแบบเนี้ยนรกมันรออยู่ข้างหน้าแล้วนะเนี่ย ส่วนเกดก็นอนร้องไห้ชวนก้องน้องชายกลับไปอยู่บ้านตัวเองดีกว่า เกดบอกว่าจะไปหารับจ้างล้างจานตามร้านอาหารพอได้5 บาท 10 บาทมีข้าวกินก็พอให้ก้องเรียนคนเดียวสองพี่น้องก็เก็บเสื้อผ้าใส่ย่ามใบเก่ามีเงินหยอดกระปุกไม่ถึง100แต่ก็คงพอจะซื้อข้าวกินได้หลายวัน ทั้งสองก็ย่องลงบันไดบ้านไปกลางดึกกลับไปถึงบ้านก็พากันร้องไห้คิดถึงพ่อกับแม่ ปู่ย่าตายายก็ไม่มีใครอยากจะเอาไปเลี้ยงให้เป็นภาระ สองพี่น้องก็ปลอบใจซึ่งกันและกัน พอเช้าถึงรู้ว่าสองพี่น้องออกจากบ้านไปแล้วพ่อก็บอกมาวินตามไปดูสิเด็กกลับบ้านหรือเปล่าถ้าเด็กไม่อยากอยู่ที่นี่ก็เอาเงินเอาข้าวสารไปให้เด็กๆจะได้มีกินมีใช้เขาจะได้ไปโรงเรียน มาวินก็บอกว่าปล่อยมาไปก่อนเถอะพ่องานในไร่ผมกำลังยุ่งวันนี้ต้องรับคนงานเพิ่มอีกเดี๋ยวตัดองุ่นไม่ทันจะเสียหายผมต้องไปไล่แต่เช้าเด็กมันคงกลับบ้านมันไปแล้วแหละปล่อยมันเถอะ กุ้งก็บอกว่าเดี๋ยวฉันขับรถไปดูเอง พ่อผัวแม่ผัวก็เกิดความไม่สบายใจกลัวว่ากุ้งจะตบตีเด็กอีกพ่อก็บอกกับแม่ว่า เดี๋ยวพ่อจะขับรถตามไปดูนะ แม่ก็บอกว่า พ่อหูตาไม่ค่อยดีแล้วจะขับได้ยังไง พ่อก็บอกว่า ไปได้เดี๋ยวพ่อค่อยๆไปมันไม่ไกลหรอกแค่ถนนแถวบ้านไปดูมันหน่อยเดี๋ยวสะใภ้เราจะไปตบตีเด็กมันอีก นางกุ้งก็ขี่รถเครื่องไปพอไปถึงเห็นรองเท้าเด็กๆทั้งสองจอดอยู่หน้าบ้านก็คว้าไม้ท่อนหนึ่งที่อยู่หน้าบ้านคงจะเป็นไม้ที่พ่อแม่เด็กหาเก็บมากองไว้กุ้งก็ทุบประตูสังกะสี บ้านเด็กๆอยู่ห่างจากบ้านอื่นๆเกดก็ลุกขึ้นมาเปิดประตูทั้งที่ร่างกายยังสะบักสะบอมอยู่ พอเห็นหน้านางกุ้งก็ตกใจถามน้ามาทำไม กูต่างหากที่ต้องถามมึงว่ามึงหนีกลับมาบ้านทำไมคนอื่นเขานินทาบ้านกูว่าเลี้ยงมึงสองคนไม่ดี เกดก็บอกว่า ก็นักกุ้งใจร้ายพวกหนูก็เลยอยากกลับบ้าน นางกุ้งก็โมโหนี่มึงกล้าว่ากูเหรอไอ้เด็กเวร ก้องมาจับมือพี่สาวไว้ กุ้งกระชากแขนเกดก้องเข้ามากัดแขนกุ้งด้วยความโกรธ กุ้งใช้ไม้ในมือตีเปรี้ยงเข้าที่คอของก้องจนล้มลง กุ้งหวดไม่ยั้งจนหน้าเละเลือดเต็มหน้า เกดตกใจมากพอหายตกใจก็เอาตัวบังร่างน้องชายไว้แล้วก็บอกว่าหนูจะฟ้องตำรวจ กุ้งก็หวดไม้เข้ากกหูเกดอย่างจังแล้วก็ตีซ้ำๆจนเด็กสองคนน่วม เวลานั้นพ่อจอดรถเก๋งเข้ามาพอดี เห็นภาพเด็กกำลังถูกทำร้าย พ่อก็ตะโกนว่า ใครก็ได้ช่วยที ช่วยจับนางสะใภ้ใจร้ายนี่ส่งตำรวจที กุ้งหันมาที่พ่อ อย่าปากดีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจแค่พลั้งมือนะพ่อ อย่าไปบอกใครล่ะ เรารีบกลับบ้านดีกว่าก่อนที่ใครจะมาเห็น แต่พ่อชี้หน้ากุ้ง แกจะบอกว่าพลั้งมืออีกเหรอ แล้วที่หน้าเด็กเละหัวแตกขนาดเนี้ย แกตีมันถึงเอาตายเลยนะ แกมันไม่ใช่คน แกมันเป็นสัตว์ในร่างมนุษย์ เรื่องนี้จะต้องถึงตำรวจ ฉันจะไปแจ้งความเอง กุ้งได้ยินคำนั้นก็หวดพ่อด้วยไม้สุดแรงเกิดจนล้มลง ส่วนพ่อผัวต้องแกล้งตายทิพย์ กุ้งถึงหยุดตีทิ้งไม้แล้วขับรถหนีไป ทางด้านมาวินย้อนกลับมาที่บ้าน เพราะว่าลืมกระเป๋าสตางค์ที่คาดเอวอยู่เป็นประจำ กลับมาไม่เห็นนางกุ้งก็ถามแม่ว่าแม่ กุ้งยังไม่มาเหรอแม่ แม่ก็บอกว่ายัง พ่อก็ขับรถตามไปป่านเนี้ยยังไม่กลับมาเลยทั้งคู่ เราไปดูกันหน่อยจะดีไหม แม่ใจคอไม่ค่อยดี มาวินก็บอกคิดมากนะแม่กุ้งอ่ะไม่ทำอะไรหรอก ห่วงก็แค่พ่อนั่นแหละที่ขับรถไปทำไมไม่รู้ ไม่ได้ขับนานและหูตาก็ไม่ค่อยดี กลัวจะเป็นอันตรายไปดูพ่อซะหน่อยดีกว่า สองแม่ลูกก็ขับรถไปดูเด็กๆที่บ้าน เห็นรถเก๋งของพ่อจอดอยู่ ส่วนรถของกุ้งไม่อยู่แล้ว ทั้งคู่ก็ลองเรียกพ่อแต่ไม่มีเสียงตอบรับ เมื่อเดินเข้าไปก็ต้องตกใจ แม่เข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น มาวินก็รีบประคองพ่อ เขย่าร่างพ่อแล้วถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ใครตีพ่อขนาดนี้ พ่อตอบคำเดียวว่ากุ้ง เสร็จแล้วพ่อก็สิ้นใจ เหมือนพ่ออดทนรอที่จะบอกว่าใครเป็นคนทำ มาวินพาร่างพ่อไปโรงพยาบาล พร้อมกับพาแม่ไปหาหมอ เสร็จแล้วมาวินก็ไปแจ้งความตำรวจตามจับกุ้งได้ที่ท่ารถ กุ้งถูกจับ ถูกฝากขังห้ามประกันตัว พ่อแม่พี่น้องของกุ้งก็รับไม่ได้กับความโหดร้ายที่ทำ เกตเป็นอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิต มาวินตั้งสองศพเรียงกันแล้วจัดงานศพใหญ่โต เมื่อกุ้งได้ฟังคำพิพากษาว่าให้โทษประหารชีวิต มาวินก็พูดกับกุ้งว่าจงก้มหน้ารับกรรมที่ทำไว้ให้ตายตกไปตามกัน ดึกของคืนนั้นปรากฏว่ากุ้งเสียชีวิตในห้องขังของนักโทษชั้นเร็วที่ร้ายแรง กุ้งตาเหลือก ลิ้นจุกปากแล้วฉี่ราด ญาติญาติไม่เชื่อว่ากุ้งตายเอง เพราะว่าหมอบอกว่าขาดอากาศหายใจ แต่นักโทษทุกคนยืนยันว่าไม่มีใครทำร้ายกุ้ง จู่ๆก็ดิ้นทุรนทุรายหายใจไม่ออก บางคนเขาเรียกแต่กุ้งก็เอามือจับที่คอจนกระทั่งขาดใจตายไปเอง แม่ของมาวินก็บอกว่าวิญญาณของทุกคนที่กุ้งฆ่าคงมาเอาชีวิตกุ้งไปเป็นแน่ มาวินเสียใจที่เมียใจคอโหดร้ายผิดกับผู้หญิงทั่วไป เสียใจที่พ่อต้องมาตายเพราะเมียตัวเอง แม่ก็บอกว่าต่อไปก็ดูให้ดีเถอะ ถ้าจะมีเมียใหม่ เสร็จแล้วแม่ก็ไปถือศีลที่วัด มาวินจ้างคนดูแลแม่ตลอด บ้านก็เงียบเหงา มาวินก็ตัดสินใจเอาแม่ม่ายผัวตาย มีลูกติด3คน ขายหมูอยู่หน้าตลาดเข้ามาอยู่ด้วย ก็ทำให้บ้านไม่วังเวงเงียบเหงาอีกต่อไป รวมทั้งเด็กที่ชื่อก้องด้วย มาวินก็เอามาเลี้ยงไว้ แม่ม่ายคนที่ได้มาใหม่เนี่ยเป็นคนขยันนิสัยดี อ่อนน้อมถ่อมตนก้มกราบเท้ามาวินก่อนนอนทุกคืน แล้วต่อมาก็มีลูกให้กับมาวิน1คนเป็นผู้ชาย เสร็จแล้วหล่อนก็ทำหมันทันที มาวินและแม่ก็ดีใจมากที่จะได้อุ้มหลาน แม่อยู่จนอายุ 98 ปีก็จากไปอย่างสงบ ลูกๆทุกคนก็เรียนจบกันหมด รวมถึงก้องด้วย ลูกชายของมาวินก็กำลังสอบเข้ามหาวิทยาลัย ทุกคนมีความสุข ทุกคนมีจิตใจดี ชาวบ้านก็นับถือ เงินที่เคยกู้กุ้งไป ทุกคนก็ผ่อนคืนมาวินทั้งหมด ที่ผ่านมามาวินไม่อยากจะพูดถึงกุ้ง บุญก็ไม่ทำให้ เพราะกุ้งเป็นคนฆ่าพ่อ มาวินก็ทำบุญให้กับพ่อและเกดเท่านั้น ต่อมาก็ทำบุญให้แม่ มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่มารักและหลงเมียมากจนเกินไป